คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ คณะกรรมการกฤษฎีกาขู่ที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะเลือกใช้ในสิ่งที่เป็นคุณแก่ตัวเองเท่านั้นกกต.เตรียมรับรองลุงชาญพวงเพชร ภายในสามสิบวันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องลงดาบบรรทัดฐาน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยผู้ร่วมบารมีที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยยามเช้า เมื่อวานก็ตีตกไปแล้ว ตีตกกฎหมาย นะครับ เรื่องที่ดินทำกิน การแก้ไขปัญหาที่ดินของประชาชนทั่วประเทศที่พรรคก้าวไกลนำเสนอ รัฐบาลตีตกไปแล้ว ตามที่จริงพรรครัฐร่วมรัฐบาล ต้องคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วย ว่าปัญหาที่ดินยืดเยื้อเรื้อรังมานาน หลายรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขได้ และก็รัฐบาลเศรษฐาได้ประกาศต่อสภา ว่าจะแก้ไขปัญหาที่ดินจัดโฉนดที่ดินหนึ่งล้านไร่ ต่างๆนานา ดังที่แถลงแก่สภาไปแล้ว แต่เมื่อกฎหมายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่ดินถูกตีตกอย่างนี้ ก็หมายความว่าเล่นแร่แปรธาตุ ไม่อาจที่จะ ทำตามนโยบายที่แถลงไว้ได้อาจมีวาระซ่อนเร้น เป็นใจ ให้นายทุนต่างชาติ เข้ามาครอบครอง ที่ดินของประเทศไทย หลายแห่ง ในขณะนี้ เกาะสมุยภูเก็ต เกาะพะงัน นายทุนต่างชาติต่างเข้ามายึดครองโดยใช้ นอมินีของคนไทยไปจับจองถือครองถือหุ้น ดี เอส ไอ ก็ดี กอรมนภาคสี่ก็ดีไปตรวจสอบนับหมื่นล้าน ผมไม่มั่นใจว่าการตรวจสอบเช่นนี้ มันจะคลี่คลายปัญหาได้หรือไม่ ในเมื่อประเทศไทยนั้นเงินเป็นใหญ่อำนาจเป็นใหญ่ กลัวจะไปชนตอแล้วก็หงอนแล้วก็ถอยหรือไม่ก็รับ ผลประโยชน์มา รามือไม่ตรวจสอบ ตรวจสอบว่ามันเข้มข้นในเบื้องต้นเพื่อจะได้มีอำนาจในการต่อรอง ผมไม่ได้เหยียดหยามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มากมายเป็นคนบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่เมื่อมาอยู่ในวงราชการสีดำการเมืองสีเทา บางทีมันก็ไหลไปตามน้ำไม่สามารถจะยืนหยัดยืนยันเป็นข้าราชการที่ซื่อตรงตรงฉินได้ นะครับ จังหวัดจันทบุรี ข่าวไม่กี่วันมานี้ ที่ดินหลายพันไร่ ขาดสัมปทานจากกลุ่มทุน เช่ามาสามสิบปี แทนที่จะจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนได้เช่า ก็ปล่อยให้กลุ่มทุนต่างชาติ ได้กล่าวว่าทุนจีน ใช้คนไทยถือครองเป็นนอมินีมีหุ้นส่วนหรือยังไงไม่ทราบ จะเอาตรงนั้นเป็นสถานที่ปลูกทุเรียน ดูมันทำ จะอนุมัติแล้วแต่มีคนไปร้องสตง ดูมันทำ เหยียบย่ำหัวใจพี่น้องประชาชนแค่ไหน พี่น้องประชาชนไร้ที่ทำกิน ยากจนขาดวิ่นไปถางดงบุกป่า ถูกป่าไม้จับถูกอุทยานจับ ไปอยู่ริมทะเลก็หาว่ารุกป่าชายเลน แล้วมันจะถอยไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ในเมื่อรัฐบาลนี่ ไม่สามารถชี้ขาดไม่สามารถจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนได้ทั้งที่ที่ดินมีอย่างมากมาย แต่จะออกกฎหมายขายชาติขยาย การเช่าที่ดิน ของรัฐเนี่ยจากเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบห้าปีไปเป็นเก้าสิบปีขยาย มันบอกว่า เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ถูกต้อง แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ใครมันรับทรัพย์ ใครรับทรัพย์ ให้กับประชาชนเนี่ย ประชาชนไม่มีทรัพย์จะให้เวลาการเลือกตั้ง ไม่มีเงินถุงเงินถังให้พรรคการเมือง แต่นายทุนเหล่านั้น มันสามารถจะลงขันได้เป็นหลายพันล้านหมื่นล้าน เพื่อหาเสียงซื้อเสียงไปเป็นรัฐบาล ก็เลยต้องการจะให้นายทุนต่างชาติเช่า เก้าสิบเก้า ปีนี่มันขายแผ่นดินชัดๆเลย ต้องร่วมกันต่อต้านในถึงที่สุด ยกตัวอย่างรัฐบาลประยุทธ์นี่ เหมืองทองอัคราใช้ม สี่สิบสี่ปิด หาว่าจะเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนสร้างมลพิษโอ้ยเสียหายอย่างมากมายเป็ด ใช้ม สี่สิบสี่ อำนาจบาดใหญ่ เขาไปฟ้องศาลอนุญาโตตุลาการ ว่าไม่เป็นธรรม ศาลอนุญาโตตุลาการก็ยังไม่พิพากษารอให้สองฝ่ายมาเคลียร์ และดูเหมือนว่า รัฐบาลไทย ในขณะนั้นภายใต้การนำของประยุทธ์จะแพ้คดีส่งทนายไปแก้ต่างคดีต่างประเทศ หมดเงินไป หลายร้อยล้านเกือบพันล้านค่าทนาย ผลสุดท้ายก็เคลียร์กัน ผมไม่ได้มาใส่ข้อความกล่าวหาหรอก เหมืองทองอัครา ได้พื้นที่เพิ่ม สองสามแสนไร่ เปิดได้ตามปกติ คงจะมีความ อะไรต่อมีอะไรนั่งเคลียร์กันสสจิราพรสินธุไพร ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชื่นชมนักหนาในสภาโอ้ยเป็นรัฐบาลวันไหนจะเอารัฐบาลประยุทธ์ล้างเหมืองทองอัคราล้างมรดกคสช ได้ล้างแล้วยัง จิราพรสินธุไพร รีบเป็นรัฐมนตรีซะ สมัยหน้าไม่มีโอกาสเข้าสภาแล้วหรอก เพราะปอกลอกประชาชนจนโจ่งแจ้ง นี่คือประเทศไทย จังหวัดกระบี่สุราษฎร์ธานี ทนายชูวงศ์ ไปฟ้องศาลปกครองใช้เวลาสิบปี ให้เอาที่ดินซึ่งขาดสัมปทาน มาจัดสรรกับประชาชนศาลปกครองสั่งมาแล้ว ว่าต้องจัดสรรภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันสิบสี่แปลง ก็ยังเงียบกริบ ผู้ใหญ่ชาคริตฟ้องสิบห้าปีศาลก็สั่งมาแล้วต้องจัดภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี่มันเกือบหนึ่งปียังไม่ได้จัดเพราะรัฐบาลไม่มีความจริงใจไม่กำชับ หน่วยงานข้าราชการและประชาชนก็ไม่รวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น แผ่นดินก็ยังอยู่กระจัดกระจาย ไร้ผลประโยชน์ พรรคไหนที่ครอบครองปากใต้มาอย่างยาวนาน พรรคไหน ไอ้พรรคที่มาใหม่แทนที่จะมาไขลานเรื่องนี้ กลับเป็นผีตัวที่สองมาครองปากใต้ ยำเม็ดถ้าภาษาใต้ว่ายำเนี่ยวันนี้ยำเม็ดเลย แย่มากๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันต่อต้าน กฎหมายทาสฉบับนี้ ที่ดินตั้งมาแค่นี้ก่อน เอาเรื่องลุงชาญ กกตจะรับรองลุงชาญภายในหนึ่งภายในสามสิบวันถ้าไม่มีผู้คัดค้าน ขอแสดงความยินดีกับลุงชาญด้วย หาเสียงมาก็รับรองหน่อย แต่เมื่อรับรองไปแล้วจะปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไม่ นี่คือข้อคิดข้อสำคัญ จะมีการเลือกตั้งนายกอบจให้สูญเสียงบประมาณ แผ่นดินอีกหรือไม่ เพราะอะไร เพราะได้มีหนังสือเวียน เมื่อปีเมษาหกเจ็ดเนี่ยหกเจ็ดเนี่ย มีปัญหาก็อยู่ว่าคือว่า กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสธ มีปัญหาข้อกฎหมาย ว่าได้มี ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ถูกคดีอย่างมากมายซึ่งปปชชี้มูลความผิดมันจะทำการใดดี เมื่อศาล รับประทับรับฟ้องแล้วเมื่อปปชชี้มูล และศาลคดีอาญาทุจริตของผู้ดำรงทางการเมือง รับประทับรับฟ้องจะทำประการใดดี เขาก็มีคำถามไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา หรือว่าที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล คณะกรรมการกฤษฎีกา ก็มีคำสั่งออกมาว่าหนังสือ ว่าให้เมื่อผู้บริหารท้องถิ่น มีปัญหาเช่นนี้ถูกปปชชี้มูล และศาลสั่ง ศาลประทับรับฟ้อง ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น ไม่ว่าเป็นมาแล้ว หรือว่ากำลังจะเป็นใหม่ ไม่ต้องรอศาลสั่ง ตามกฎหมายของปปช ต่อต้านทุจริตฉบับใหม่ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น องค์การส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็เวียนหนังสือฉบับนี้ไปทั่วประเทศ ถ้ามีกรณีนี้เกิดขึ้น ให้เจ้าตัว ซึ่งมีความผิด ตามที่ปปชชี้มูลและศาล ประทับรับฟ้องแล้วแจ้งต่อผู้ว่าแจ้งต่อนายอำเภอแจ้งต่อผู้บังคับบัญชาว่าข้าพเจ้ามีความผิดเช่นนี้เกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไร ถ้าไม่แจ้ง ก็มีความผิด ฐานสมคบคิด กระด้างกระเดืองเป็นภัยต่อความมั่นคงอะไรพี่น้องไปดูเถิด เป็นภัยต่อการปกครอง ผมก็พูดไม่ถูกหรอกเอาง่ายๆภาษาชาวบ้าน เมื่อเป็นกรณีเช่นนี้ถ้าเขายังดื้อดึง ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่นายอำเภอ หรือผู้ว่า สามารถที่จะ สั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้ กฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ เมื่อกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ เราพยายามจะบิดพลิ้ว ว่าต้องรอคำสั่งศาล เพื่อที่จะหาประโยชน์เข้าตน กฎหมายชี้ชัดอย่างนี้แล้ว เราจะรีรออะไร มีผู้สื่อข่าวไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพระท่านอนุทินชาญวีรกูล ว่าเรื่องลุงชาญเป็นอย่างไร ท่านรัฐมนตรีก็ตอบแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ดังนั้นถ้าผู้ว่าราชการจังหวัด ถ้าเจ้าตัวไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีสิทธิ์ ปลดออกจากหน้าที่ ถ้าผู้ว่าไม่ปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็สามารถปลดออกได้ ไปดูในข้อกฎหมายเถอะครับ ผมฟังมาคร่าวๆชัดเจนมันเป็นบรรทัดฐานเช่นนี้แล้วจะมาตีความยุ่งยากไปใหญ่ ยกตัวอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกมาครบแปดปี แปดปีมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าแปดปี แต่พอมาตีความบอกว่าไม่ครบ ถ้าอย่างนั้นไอ้ที่เป็นมานี่ เป็นอะไร ตอบเพื่อความจริงใจกันหน่อยสิ ไม่ใช่บิดพลิ้วเป็นศรีธนญชัยเลี่ยงแง่กฎหมายเพื่อให้ได้ประโยชน์ นี่คือประเทศไทยมากหมอมากความ อย่างที่ปลอดประสบสุรัตน์วดีบอก เอาคนปเจ็ดมาเป็นสวมันจะรู้กฎหมายได้ยังไงผมจบสามปริญญายังไม่เข้าใจเลยก็เพราะกฎหมายเมืองไทยเนี่ยมันไม่อยู่กับร่องกับรอย กฎหมายอาจจะอยู่กับร่องกับรอยนี่แหละแต่คนใช้เนี่ยมันบิดพลิ้ว เลี้ยวเพื่อหาประโยชน์เข้าตน เลี้ยวก็ชี้โทษไปที่ผู้อื่น เพราะฉะนั้นนะเมื่อเกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นมา พี่น้องชาวปทุมธานีหูตาแจ้งแล้วยัง คนปกปิดเรื่องนี้มาตลอดแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทย รู้ว่ามีปัญหาเช่นนี้ยังเอาลงสมัคร ฝ่ายตรงข้ามพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างก็ไม่เอาเรื่องนี้ ฝ่ายพลตำรวจโทคำวิทย์คำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้สมัครผู้แข่งขัน ก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้มาบอกให้กับพี่น้องประชาชน อย่างตรงไปตรงมาว่าถ้าเลือกคุณลุงชาญอาจจะมีปัญหาเพราะเลือกคำรณวิทย์ ทุกคนปกปิดกันหมด นี่คือการเมืองที่ไม่โปร่งใส นะครับ ลุงชาญลาออกสิครับ รับตำแหน่งปุ๊บลาออกทันที ค่อยสมัครใหม่ให้มันสมศักดิ์ศรี ลุงชาญ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ ผมเคยเห็นที่ต่างประเทศ เวลาที่มีการเลือกตั้ง อ่านหนังสือมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เมื่อมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น สมมุติว่าเลือกนายกอบจปทุมธานีสามคน องค์กรพิเศษจากภาคเอกชนนี้ไม่สังกัดพรรคการเมือง จะมีหน้าที่เดินชำแนกแจกแจง เดินจำแนกแจกแจงเดินชำแหละ ความชั่วดีที่ห่างของผู้สมัครทั้งสามคน แก้ผ้าล่อนจ้อนให้ประชาชนได้รับทราบ ถึงความชั่วความดีที่ผ่านมา องค์กรเหล่านี้ได้เดินทั่วประเทศ ต่างประเทศฮะ ปลุกประชาชนให้เข้าใจ แต่ไม่ชี้ให้ประชาชนเลือกใคร เพียงแต่บอกความชั่วดีที่ห่างของแต่ละคนให้ประชาชนตัดสินใจเอง การที่เขาเดินทำเช่นนี้สสเก่าสอบตกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยจะต้องมีองค์กรเช่นนี้ ขึ้นมาเปิดแผล เปิดความชั่วร้ายเปิดความผิด ของคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าสจนายกอบตนายกอบจสวหรือใครก็ตาม ให้ประชาชนได้ตัดสินใจ รู้ที่ไปที่มามันจะไม่ได้เกิดปัญหาเหมือนเช่นนี้ เข้าใจนะครับ เอา แต่งั้นแค่นี้ก่อนสั้นๆกำลังเดินทาง ขอเป็นกำลังใจ ให้นักต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่ทุกท่าน ร่วมฝ่าฟันต่อไปตราบใดยังมีชีวิตอย่าได้คิดท้อถอยสู้ไว้ถึงที่สุดตายที่ไหนหยุดที่นั่น โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music. Start.